สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนน้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองมาลาคนนี้ดีพี่น้องในการเมื่อนี้บาสุกสิไปแจกดุ๊กซีนักเครียดน,น้อพี่น้องแจกดุ๊กซีนักเครียนอยู่บ้านต่างหลงังบ้านบาสุกเองเหรอเนาะพี่น้องเนาะซึ่งข้าก็บปแจกโดนเนาะพี่น้องเว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาซึ่งเมื่อนี้ก็สนับสนุนโดยอ่าลุงทีพันยูลุงกระปะเนาะทีพันย,กกปนะปนยูประเทศแคนาดานะพี่น้อง อย่างในโอกาสวันเกิดเป็นในวันที่สิบาเดือนหนาปุณณนนอพี่น้องเป็นก็ได้ฝากเงนินมาแจกอ่าแจกสินให้ผู้เฒ่าน้ำแล้วก็ไปแจกถุงสีให้นักเรียน,นน้ำน้องพี่น้องเนาะมื่อนี้ิไปหลายคนเลยไปกับเอื้อแล้วก็คู่จอยแล้วก็น้อยๆแล้วก็อีแมน่นพี่น้องไปหลายคนเลยน,น้องนิว้วน้า้องนิว้วบ๊ไปหงเงยน็นมื่อนี้ยบริกินเด้อ พี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะห้องเฮียนอยู่บ้านเขาอยู่กู้นโอ้มันห่อตะปูสามเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งลูกศรเท่าพี่น้องนี่เขาใส่กระซามเลยเนาะแล้วก็มีหนะมันนะนะโอ้เดี่ยวมาตัดพี่น้องเด้เป็นตะแเสพพี่น้องโอ้ยสตินี่เทาหนึ่งเทิงเนาะพี่น้องผิดพลาดน้อยหนึ่งลูกศรมันแตกนี่เลยนี่เนาะมันแตก มันแตกปอกปอกลายอันเต๋อเป็นสิบสอันหมดแล้วหนึ่งพ่งลายแล้วมันแตกมีดูกซีอย่างเดียวนะพี่น้องกัาหนามานะนำวานเด้อยู่ลุมพุนเ้อคนตะขวดคนตะขวดตกยกระยายนักเี่ยนะพี่น้องคาซาเลงไปไปน้อยๆมาครับซาเลปไปน้อยๆเขนใส่ปานมาไปบ่เบ้อ Mình Nhặt cân tay cả đại tay bỏ hả? Bỏ bỏ để ra tính kiến Tay, năng cân đại bỏ

เห็นค้องกินกับวัวแปะบิดเลยจะหรืยว่าม่เป็นอย่างนันมันว่มี่ฝุ่นเนาะ

้ามีสมสัตน้องพี่น้องจองเรีนจะฟังเล่วบ่มี่เหยอาหารกลางเวรทีฝังไยเด้เนี่ยมีคนเนมีเหูเด้บ่เอบอกมบ่นี่ังโตะทัเยี่นยังไงล่ะบ่มีเหียงอาหารกลางวันนักเรียนบ่มีนาะน้องานเขาโอ้ยแก้วมสามสปีก็ยังอยู่นี่เยอะไปนะคะเดี๋ยวนี้ขอหอขอ ย้ายเสี้ยนเ,เขามาเรียนแถวอยู่หน้าห้องเนาะรายการเออแ,แล้วเ,เ,เ,ขเขากิดมาเอาเอาเอาตาใครเขาเฮียนเดียของเ,เดียวน้อพวกเนี้ยหน้าเริ่มเก่ารบเด็ดดิจะข่าวมาถ่ายสีเด็กี่นกเนาะเย่ห่อทั้งเฮียนแล้วเอาไมีห้องเดียววะนี่โอ้พี่น้องเปิดใหญ่ของไปิด้เนาะ โอ้เป็นไน้ไหนแรงขี้อันนี่ใส่เสื้อข้างนเป็นระเบียบเพียบหอยเด้อลืมนะว่าวิธีเอาจากคล้องผู้ใหญ่น่ะยิ่งจืดอ,อยู่หว่าลุงวงแรงยังสอนอยู่เนาะมีตะคดนน่ลุงวงขาดายฮดเนาะ เดี๋หนับกันเด้อสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดซาซาสองซาสี่คนมาอาะแต่แรกนอนเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อนั่งดีๆเด้อนั่งดีๆเด้อไอเสืยนมาเรียนแถวมาออกมาเรียนแถววันนี้มาผู้หญิงเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้ชายเด้อไอพี่มาเข่าแถวอยู่ทั้งนาไทยเตียอยู่ทั้งนาจะซี่ มามามาโบต้องอายมากเดี๋ยวอาผู้ใดเป็นคณะหองจัดเบิ้งจัดเบิ้งผู้ใดเป็นคณะหองพี่ผู้ชายไม่ยืนพี่ละเออยืนยืนนี่เออยยืดแก้มนี่ผู้หญิงยืนอยู่พี่เลี้ยนแถวกันอย่าสุกกันเดินแถวเดินแถวเออนักทำไมอีก เอาผิ่เพิ่มคุอตัวน้องเยอะฮะสิเตียงมาพี่ดอเอะน้องไล้ึ่นนี่เอไอ้ึ่นเหยียดแขนเหยียดแขนไปเอ้อ เป็นนาเคียนบ้านบาสุกเองเนาะพี่น้องมันกระสีแบบหูหนากันทนะันนะาาเออไป,อไ,ปไปเขาแถววันนีพ้พ่อแไละพ่อแหละแถวจัดเบิ้งแถวจัดเบิ้งเอามือกฝักแขนกันเอามือจับบ่าเพิ่งหันจะหัวที่หกอย่างนี้ตี เดี๋ยวไอซจะบอกวิธีเอาเดอให้ผู้หญิงมาก่อนเดอแถวผู้หญิงมาก่อนมาทีละคนแ่กาบายเอาเดอถูเอาเดอนายมาเอาหนากพี่ให้ก็จอยแล้วแจกนะเอาไลมม่ไม่ม่ไมไไม่ไมไม่่ไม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 ่ไนี่ม่ มีอีบ่อต่อไหมจิ๋ละเขินเคยกับบ่เคยแต่ว่าเนาะเคยกินหม้ออ้าต่อได้จิ๋ละบ่เคยกินอีกเนาะเคยกินสีอินพี่แจังวันแจกหลายเถื่ออยู่ฮะอ่าคนนึงเลยกกบน ดีนามันร้ายโหเลยร้ายโดอใ้ที่ระหนก่อนวะทำไมเบใค่นั้นเนี่วองันละให้เขาจับองสาม่ายนะแต่มันเพาะ่เอากรยานแต่มันเพาะข้าเอาข้าวสียบ้างสีนเป็ดไปเลไปเขาเวนาไปนั่งงอคยคลยคเจสรุตลงเอาอีกแล้วนี่กินเบิดวันนี้มาเจอร้ายคักพี่น้ง ฮัเมาหนไมฮัมเอ็นเมาหนาด้วยป่ะเนี่ยเรื่องมัหนึเลยหลงยเนึงง่กินไมสิน้ำหวานเนาะน้ำหวนมืนกินบะมี่น้ำเปล่าด้วยพี่น้องมนี่จะน้ำหวานยางกดีท่้านี่ท้านี่จับได้ปะ โอ้ yeah. yeah. <laughs> mẹ คนมาน้องพี่น้องบ่ได้มาเอ้ยมานี่บ่เสือเข้าใน <laughs> <laughs> <laughs>

นี the ่นี่นี eh, hi, ่นี่อนวนีเออโอ้แม่ยี่วส่งนักเียนี่แม่หรอนนตก้นตก้นตก มีผมเา้ยแผมเนี่ยเด้อยไม่ยิ่งอยากเลยนว่าอาหารี่เขาเออยู้นกบแเออยูเย็นๆเด้ผู้หญิงคนส้นน้อยนึ่งก็ได้เอาก่อนใจเดียว

เอาจับใส่ทง้วกินจับเอาทงยางฮะใส่นเยอพี่น้องใส่จาคืใส่วเนาะแล้วในวกัวใหญ่กินที่งห่างมดเลยมันเนจนแตได้เติมพี่เนาะเติมใส่ก็ได้แบบเล็กน้อยก็ได้เขากินเก่งๆเติมใส่ที่รังก็ได้นะ โมบเดดอกก่อยยังกินยังโมบเวดกินกิ่คอยกินยานักเทียนแบบคนสีัวคตเข้าครอกัคนสี่ใหญ่ไปนะคะาไุ้๊คสิบเดคนนะคะน่ะไปนะคะสิบเอ็ดคนคุณจอยคุณซอนอยู่นี hey. ่เนาะพี่น้องจอยเนาะเเป็นคู่เป็นคู่อาซาเด้พี่น้องตีเนาะได้ที่เดือนคู่อาซาได้เขาลักตะกรอเยอะเกือ็เลย เราซื้อจะนตัวะสีีบอ,อยเอาบอยมีสองตัวมาใจสุดนะขียนน่าตัวน่าใจสุด โอ้นั่นกัตโตอีละลายมีี4.8อันอันนี้ดูดูเอตดหัวมาใหม่เลยนี่มาใหม่เกันเหรอวะดูใครดูไครโตขนาดจะซื้อยังล่ะซื้อวัดเออยังซื้อผู้ซื้อยังนั่นเนอะดูเอตดนะ

ไม่มาเาเนี่ยเยี่ยมย่เน่ยยี่หนั่นนึงไปวันแล้วเดี่ยเี่ยมเยี yeah. ่ยมอดีซือเ่าร่นะซื้อเท่าไหรจ้ัสจะดีเลยจ้าื้สองเมนควาดีไปซื้อ่าหแล้วเนี่ยเียง่ายน้องน้องห้องกี่รถมาเลยก็จัดมนเทียนจัดยายเาได้มมาขอกินน้ำเพลินนิบมา อ้าวตัวอ้ิวหมกิวมาจิวมาดุมคือมามของเงี้ยมอจิวนี่ใคนี่ะไม่ได้แม่แก่มันไข่มุไข่มุไข่มุกจัว่าพี่มอยู่พีู่ซ้ายพี่นาแฮงฉีนอยเนาะพี่นาแห่งีบกคน

จคหนึ่งเทียนอยู่ต่างแดนแค่หนึ่งเทียนอยู่คำบอนสาวใส่ใหม่แก่คำบอนแก่คบอนแกต่างแดนแก่ต่างแดนก็อันนี้เวิรคสซีแพ็คเนี่ย ดื time, my, my huh ้อใหม่ดื้อใหม่ชิ้นที่แรงอันใดเนาะต้นคัดข้าขายใหม่ละซองด้อปัใหม่ใหม่บผ่าน้กนตัวนีใหญ่ซองเลยเนาะไม่สามเนาะใช้พนจิ้มบอกกันจิ้มัับ

อ้เอาอ่าอเอากินบเบิรตกน้องนิ่อ้าวตัวสีเดืองเลยแงเทมันสีกินเอดายเติบเดือพี่น้องตสีแบ่งเห็นนกูเนาะถุงน้องงามเบิงคุ๊กขุดจ่อยนเ่อนน้ถึงเพื่อนเขากินได้

ประหนึ 1, 1> mm ่งประสองปะสามพี oh, accept, ai ai ่เนาะปะสองเหรอข้อเหรอที่บุญจ้เปลือานได้แข่งกี่น้ำเนน้อโอ้แม็กกี้ใช้ไอเบิ้งเน่ยเขียไหวดีไหม

แซ่บอยู่บ่ฮะกินอย่างเดียวพี่น้องเอาบะเตอร์มาแล้วพี่น้อง ตยอนี้น้อยหนึ่งกินก็จะหมดไปไมีจะให้นัใช้ตีวหรอใช้แต่ปีโจ้เรียนดีกับี Oh, Tông tin vậy vậy tuấn anh bớt anh là anh tuấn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  kín bớt Cô gái kín bớt anh tuấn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  anh à anh tuấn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  ai tuấn anh ป้าทานเขากินยาบุนเดอร่ใจยาบนเดอรกินงเนี่ยงานง่ายเยเพชรหรอเพชรันี้เด้ Sap, yêu bóng, sap nó, sap nó, sap nó, được này? Cái nó, sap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  nó, xẹp nó, sap ดี๋ยวสิอ้ขอบใจคนเด้อขอบใจพอล ért, ุงทางแคนาดาเด้อว่าสิขอบใจพอุทแนาดเออแต่กับแม่ปะทางแคนาดาเด้อมื้อนี้ร้านแส่บบล้ายว่าสิเสีบล้างเที่ยงเขาเที่ยงเลี้ยงเ้าเที่ยงแต่ก็น้าวานขอบใจได้หลายเด้อ การซุขสันต์วันเกิดเด้อวะสิเออกินไรวันนี้อือมอนอ่ะอิ่มแหงว่ฮะอออ่ะกิอิ่มแหงเนาะอือสามสาวอือสามสาวใหญ่ไปนี่งะหนเล่นนี่สาวยังสาวนี่ลูกสาวยังนี่ สายัางนี่โอ้ยสาวขุดสาวลุกสาวไข่สาวยังนี่เอา้ากินเ,เบิร์ตดีวันนี้โอ้แต่ดนเป็นองเินโอ้แบง้ม,มันมีหนอกัอบว่เโอ้ร้านกับว่าร้านตัวอิมวอ่อมแห้งวะผู้ใดบอิ่ยอยมยกเมื่อคืนบอิ่มหรเบิเรแต่ว่าพด ไปได้แวงเมื่อบอ่ไปเอาอีกไปไปเอาอีกไปไปเติมกับคู่จอยเด้อคู่จอยเอาให้แน่ขอออ่อ,ย,ย,อยเบอร,รี่มาสีเด้อผู้ใดแน่ยเบอรี่มาผู้ใดเบิร์ดแล้วก็บ่ท่านในนี่บอกอ้ายเด้ออันเฉยไปเติมฝัง่ง <c oughs> นี้คือพวกคือแบบบ่อิ่มเนาะพี่เนาะแบบไปเพิ่นกินเบิร์ดจ,จนเบิร์ดจนเกี้ยงเนาะแล้วเ,เพิ่นก็มาเติมใหม่ ขอบแจนตี้มอบิวบีมมอนี่คิดดื้อเด้อมอวนี่ให้คนน้อยก็ได้อืมมอคันเก่งจัดคิดคันเก่ง เท่าน้อยหนึ่งเนาะแบ่งให้ในคู่นำ้ำแบ่งให้ในคู่เมื่อนำ้ำแต่แบ่งเมื่อให้ทีมงานกินนำ้ำเด้เยืเอกแต่หลายคนเนาะพี่น้องเหือนแบบสุดสุดโอ้ตอนนี้เป็นผลงานของเอฟซีปีใหม่พี่น้องอันนี้เนะนานะแท่งหน้าเนาะพี่น้องเป็นเห็ดแท่งหน้า มาเฮ็ดแทงหนาหายห้องเฮียนส่วนปั๊มนาเนี่ยเป็นผลงานของบาสุกเนาะที่บาสุกโมเมนต์บาสุกเจาะได้โมเมนต์บาสุกมาเจาะให้ผลงานจากเอฟซีบาซุก <c oughs> หนาเจ้ข้าวตะก,กี้นะ้องคืนฝากมากในการนี้ก็บโมเนผลงานของอ่าหนาของบาสุกเนาะรวมกับบาสุกที่มาเฮ็ดหายเนาะพี่น้องเนะาะตะกี้เนาะคือตะก,กี้โมม,มีห้องหนาห้องเฮียนพี่น้อง,องบาสุกกะอ่า ได้ลมทึ้นจากเอฟซีเนี่ยเอฟซีใหญ่หนาใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นฝากมาให้ตะกี้เบิร์ดซีปลายหลานพคนแด็กพี่น้องซีปลายหลานตะกี้กับะมาณเกือบสองพันลอนลาคนเด็กพี่น้องเลยแต่ข้าวเงินอ่าแปดแสนปลายคุณน้องพี่น้องเนาะส่วนห้องเฮียนนี่แม่นอ่าผลงานของเงินป่าป่าสมป่าสมไม้เนาะพี่น้องเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสคนด็กพี่น้องเนาน เดล,ลมทีมงานจากฝรั่งเศสเนาะแต่ว่าส่วนสีทิ่ทานี่ยเมนผลงานของบาซุกเนาะพี่น้องบาซุกสือสีมาถ้าถ้าใดอยากเบิ่งคลิปเก่าๆของทีมงานเฮา่าเฮาไปสาง่งยังอยู่ไซเนกะก็สามารถนําไปเบิ่งคลิปเก่าได้ด้วยพี่น้องแต่ข้าวติงๆโอ้จะข้าวบ่ท่านมียังเนาะพี่น้องบาซุกมาเห็ด u t u b e กะ บาดเมืองก,กับไข้แน่ขึ้นน้อพี่น้องขันเบาเรื่องเห็ดส่วนรว่วมนอ้องบาสุก,กับเห็ดลายน้ำผ่าเห็ดลายเติบเด้อเป็นมาเด็กหน่อยจังสี่ก็ได้เว้ <c oughs> นวันหยอมจะคล้องนี่พี่น้อง <c oughs> เห็ดสางหลายอย่างเลยทั้งทั้งทาทั้งทางถนนจังกายหลายอย่างน้อพี่น้องไปเห็ดบาดอื่นก็ได้บาดน,น้ําแทงกับเห็ดท้องเหี่ยงจับ เกือบแล้วเป็นลังเนาะแต่ว่าปีนี้หมปีนี้บ่ได้ไปเหดต,ต่อเนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะพี่น,อน,น้องโบ่เอานวยความสะดวกก็ได้บ่ได้ไปต่อเลยทางพี่น้องเอ,อ้ยคลิปนี้กับชีสมมาภาคควันนะนาะพี่น้องกับทางในก็ขอบโมขอบใจขอบคุณปลากระลุงทั้งแคนาดาได้ๆเด้อที่เพือ่อนให้สนับสนุนงบ การใส่ใจในการเลี้ยงอาหารนักเรียนมือนนี้มากน้องพี่น้องขอมคุณขอบใจเป็นในได้คอให้พ่นยู่ดีไม่แห้งลำรวยลำรวยพี่น้องแต่ฝากสุขสันต์มันเกิดรวงหนาเป็นในเด้อพี่น้องว่าสมันปิดเก็บอยู่ขางๆห้องเยียนน้งพี่น้องคั้นสั่งห้เจอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องบ๊ายบาย